ก็คือตอนนี้เราไปเราไปเราไปไม่ได้
ไปไม่ได้เราก็ต้อง
ปั้น เราเราอ๋อมัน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 น่าจะเป็นอ่า dungeon
ไปทำคา ดูใส่ใต้น้ำอ่ะ เว้ยระเบิด
ได้เป็นทางไป dungeon นะ
ไม่เดือดหัว
อ่าไปทำ Reaper กันก่อนไหม
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเป็นแบกได้เลย
คลาสเนี่ย สนใจไปทำ class Reaper กันก่อนไหม
เดี๋ยวมี stamina
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี stamina เดี๋ยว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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบัตรกรรมเอาบัตรกรรมไม่ใช่หน่วยนะ
เอาปากกา ว้า อืมตี
หรือหรือว่าต้องทำลายพวกนี้ให้หมดวะ
ไม่น่าใช่นะมันขุดมาเรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
นี่อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปีศาจ
กูเลนจ็อก
เฮ้ยกูเร็วกูเร็วกูเร็ว
โอเกเลมกูเลมยักษ์กูเลมกูเลมปีศาจกูเลม
เออเออกูเจ็บเจ็บตีโอ้
โอ้
บอกไม่ได้โอ้โหจะไปไหนกัน
ยแย่แล้วเลือด
ว้าเฮ้ยจะ
มาแล้วมา
ถอย
ตาย
แล้ว
ถอยถอย
จะตายกันหมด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 
มาแล้ว อ้าว
จะตายกันหมดจะตายกันหมดไอ้เหี้ย
ไปไปไปต่อไปต่อกูจะเต็มแล้ว
เต็ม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 หลอดเต็มหลอดเต็มหลอด
แต่มันเลื่อนรีนะเฮ้ยแต่ไม่ไม่รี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 
คอโบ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 
กูเกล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 ไม่หมดหมดหมด
ล่างล่าง
อ่ะป่ะ
ไปต่อแต่มึงเหมือนแต่มึงเหมือนจะตายแล้วนะ
โอ้ โอ้ my god เอ้ยปลาปลาปลากินกู
กดกดอะไร เฮ้ย
เอ้ย
ชุบได้แค่ชั้นเดียวใช่ไหม
เออตามมันตามลูกปั้นใช่ปะ
เออ
เอาแบบว่าเราไปหาศพไอ้บอนเหรอไปหาศพไอ้บอน
เออ
เอา
ไปหา
เอออยู่กับปลา
ไอ้นี่แล้วเราก็ เออกลับกลับไปเอาสไวบอลด่วนกลับไปเอาสไวบอลด่วน
นี่เป็นอาหารปลาอยู่ไอ้นั่น
โอ้ยอย่าเพิ่งเลยดีกว่า อันตรายชิบหายเลยด้านล่างอ่ะ <laughs> กูว่าแล้ว
อ้าวไอ้ผีผีอันนี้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 ผี
สัตว์
อย่าลืมจุดตะเกียง ต้องไปจุด
ไอ้หัวแตกเลยเอาเคลียร์เคลียร์ห้องก่อนหัวแตกเลยเฮีย
เชี่ยละ สีเขียว
ครับโตตรา
What the fuck
อ้าว พ่อมึงเกมเฮียเนี่ย
คุยอะไรเนี่ย
ตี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 
โอ้ตีไม่ได้
ตีขาตีขา ตีขาหรืออะไรวะหลังอะ
อะไรวะตีขาอะไรวะมึงทำอะไรกันเนี่ย
ตีตูดปะเออตีตีตูด
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไรวะมึงทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
อ้าว
ช่วยกูด้วย
อ้าวตีตูด ตีตูดไม่ได้
ตีขาหรือเปล่า
ทำอะไรกันใส่เลือดโจร
โอ้ ยเจ็บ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 
ได้ลงอยู่ได้ลงอยู่ได้ลงอยู่
ไปหลบ
โอ้ยไอ้สัส
ไปหลบไปหลบ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยลำแสงลำแสงลำแสง
โอ้มันเป็นลำแสงด้วยโอ้พระเจ้าช่วย
แล้วตีเป็นยังไงวะ
ไม่ตีมันยังไงอะ
อะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มันแข็งอะตัวมันแข็งอะ
โอ้ก็ตายเลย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 
อะไรวะมึงโดนอะไรอ่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้
เออมันเป็นมันเป็นมันเป็นเกมลงอะลงลง dungeon นะตอนนี้กูลง dungeon กันอยู่คินแล้วแบบเออเออตียังไงอ้าอ้าอ้า
นายบีบีวัน
เฮียอะไรเนี่ย
มึงมีระเบิดไหม มึงลองบึ้มมันดู
ห้าระเบิดอะ
นายบีบีวัน
ไว้ตายหมดไอ้เหี้ยมันแน่เลย
ลองใช้บึ้มมันดู
อะไรนี่คือ Roblox เหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ระบบเป็นเกม Steam เออหัวแตก
ไม่ไม่ไม่ เกมซี ยีเลือดมันเหลือสอง ระเบิดไหม
แล้วตีบอสยังไง
กูใช้ระเบิดไงอ่ะกูใช้ระเบิดไง
ตีตีคอตีคอมันเหรอไม่ใช่นี่
ไอ้จี
ตีหำไม่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตาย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 กันหมด